สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูไอ้หนุ่มซามูไร ลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น โอ้ <laughs> ตัวนี้ซามูไร 100% ครับ Komatsu PC 200-7 เจอกับฟุโซ่หัวปลาดุก FN 2527 270 แรงม้าครับ รวดพลังม้า ไหวไหม โอ้โห นี่ตัวใหม่นะพี่น้อง แม่ ไทยยนต์ทรัคเขียนไว้ สองเพลาครับ 270 ถือว่า แรงสุดในบ่อครับ อ้าว ไปแล้ว อ้าว พี่หลงนะ พี่หลง FN 2527 10 สปีดครับ อดีตเคยหล่อเคยแรง เออ ไม่ เล่นข้อด้วยครับ <laughs> มิตซูบิชิ โอ้ พี่หลงหมดเลยครับ ครองบ่อเลย อายุอานามน่าจะเยอะครับ พลังม้าน่าจะ โอ้ ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวไปถามมันว่ากี่แรงม้าครับ มันมี 220 หรือว่า 190 เดี๋ยวดูก่อนครับ Komatsu หกสูบขมิ้นครับ หกสูบไดเรก สำหรับ 200-7 ทีมงานธนบุรีจัดให้ครับ หรือว่าเสี่ยแสบ สาวก Komatsu ครับ อ๋อ <laughs> มีเสียงร้องเหมือนกันนะครับ เพราะว่าดินนั้นแข็ง อ๋อ ทั้งแข็งทั้งเหนียว โอ้ โอเค จัดเลยครับ โอ้ อดีตเคยแรงครับ โอ้ ตามไปดูพี่น้อง สายแบกครับ ในตำนาน หรือว่าราชาบ่อดิน ถ้าเพลาเดียวไม่ต้องมาครับ เอา โอ้แต่แกก็ ยังแรงครับช่วงล่างยังเต็มอยู่ เอาสับเกียร์แล้วครับ สับเกียร์แล้ว พี่หลงสับเกียร์แล้วครับพี่น้อง เอา จะขึ้นไหวไหม เอา ตามไปดูครับ โอ้ใจสิขาดพี่น้องเอา โอ้โหราชาบ่อดินครับ สุดๆ ผ่านครับ สายต่ำก็สายต่ำ คูโบต้า พี่หลงมาแล้วครับ เจอหนืดแล้วครับพี่น้องเอ้ย fn 527 10 speed โอ้ สายแบกในตำนาน ราชาบ่อดินครับ โอ้ สุดยอดครับ แชสซียังใหญ่ครับ เครื่องยนต์ตัวนี้น่าจะ 6D 17 หรือว่า 6D 16 จะสับเกียร์ไหม190 บวกโบนะครับ สองเพลา สมัยก่อนนี่โด่งดังมากครับ โฆษณาโดยดารา ฮ่องกงครับเฉินหลง เลยเรียกว่าพี่หลง เจอทางชันจะเป็นยังไง นี่แบกประมาณ13 คิวนะครับ เอา ใส่เกียร์สโลนะพี่น้อง สองเพลาขึ้นทางชัน โอ้ ผ่านครับ 210 ครับ FRR นี่รถห้างนะครับ อู่โชคชัยอุดร โอ้ เขียนไว้ CHK1 ครับ โอ้ จัดเหมือนกัน รถห้างเนี่ย สุดยอดครับ อ่ะ มาชมกันต่อพี่น้อง 270 พลังม้า FN 2527 ฟุโซหัวปลาดุก เจอ Komatsu 200-7 นะครับ โอ้ มีทั้งดินเหนียว ดินทราย มีทั้งหิน เอา นี่มายังใหม่เลยครับ ยังไม่ได้ป้ายเลยนะเนี่ย ไทยยนต์รัก 27 มิลลื่นครับ <laughs> ใหม่กิ๊กเพียงแต่เปื้อนนะ เปื้อนดิน สบายมากครับ คันนี้ก็รถห้างมัน 6 ล้อ 210 FRR 4 สูบเทอร์โบคอมมอนเรล 4HK1 โอ้ สดเหมือนกันครับนี่ สดๆ ร้อนๆ ตัวนี้ยังไม่ได้ป้ายเลยครับ โอ้ TD 190 พี่น้อง <laughs> ตัวนี้ 190 ไม่ได้เกาะโบครับ เขียนว่า FN 5270 สปีด เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆ ก็สู้ดีเหมือนกันครับ รุ่น 7 เนี่ย เพียงแต่เปิดฝาเพื่อระบายความร้อน นี่แกะมามือสองนะครับ โอ้ แต่สภาพหล่อ ทำสีใหม่กิ๊กเลย น่าจะล้านต้นๆ นะมั้งครับ ไม่แน่ใจนะ อ๋อ สีตักออกครับ FRR 210 รถห้างเด้อพี่น้อง มีลื่นครับมีลื่น เอา <laughs> ตั้งลำใหม่ โอ้ แจมครับแจม สบายมาก TD 190ครับ ราชาบ่อดิน จัดเต็มอุ้มครับ 200-7 ก็จะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ เป็นเครื่องไดเรกเพราะเป็นรุ่น 8 นะครับรุ่น 8 จะเป็น common rail สำหรับ Komatsu นะครับ โอ้ เล่นแม่หินเลยครับ โอ้โห แม่หินแม่รังแม่หินครับ TD 190พลังมา โอ้ใส่ให้อีก <laughs> เขียนว่า ธนบุรี เอา190 DT ไม่มีโบนะครับ อีกคันมีเทอร์โบนะครับคันนี้ไม่มีเทอร์โบ ทำบาปพี่หลงครับ190ไม่มีเทอร์โบ อาจจะ โอ้ ใจจะขาดพี่น้อง สับเกียร์แล้วครับ สองเพลาก็ใช้สโลว์ช่วยก็ใช้ได้ ถ้าวางเทอร์โบนี่ เป็น 220 เลยครับนะ จาก 190 TD 90 จัดให้ เอา <laughs> สโลว์แล้วพี่น้อง เพราะว่าเครื่องไม่เยอะครับ แรงม้าไม่เยอะ ใช้สโลว์ช่วยสองเพลา แบกประมาณ <laughs> 14 คิวได้ครับ 13 คิว โอ้ มีไหลครับ มีไหล ดินไหล ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ